สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้บอกเลยมากถูกมาก
โอ้เจอกันอีกแล้ว
ไม่บอกนะว่าเป็นนักร้องนำอ่ะ น้องหรอ
ฝากด้วยนะครับ
หรอ
นะครับ
เอาเลยนะ เอาเลยมา พร้อมไหมคะวัน
อาหาร
ครับ
นี้
วันนี้มาร่วมงานโค้กค่ะเป็นไงบ้าง
โครงการ แยก
ครับผมก็นี่ครับนี่เลยครับผมโค้กชวนแยก
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็เป็น collaboration กับทางโค้กกับทาง Trash Lucky นะครับเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับผมก็
ครับผม ใช่ครับผม
ชวนทุกคนมาแยกขยะกันนะครับ
แยกขยะร่วมรีไซเคิลกันนะครับผมใช่ครับผมมาเป็นปีแรก
ปกติเรา
ใช่
แยกขยะเป็นเหลือไหม
ใช่ปกติคือผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องการทิ้งขยะนะตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เห็นเวลาเราเห็นขยะหลายแบบเนี้ยเราขัดใจไงเราอยากจะทิ้งให้มันแบบตรงถูกที่ใช่ใช่
ถูกที่
ของภูวินเหรอคะ
ของผมจะเป็นที่บ้านมากกว่าครับผมคือผมอะด้วยความที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> ความสะอาดบ้านเองด้วยส่วนใหญ่เป็นทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ถูกสอนมาให้แยกขยะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ใช่
อย่างมาปีที่สองแล้วแยกขยะเก่งขึ้นไหม
แยกขยะเก่งขึ้นไหม ก็ จะบอกว่าเก่งขึ้นไหมก็มีความรู้มากขึ้นครับผมแต่ว่าก็ถ้าอย่างที่พูดก็คือว่าของที่บ้านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแยกให้เหมือนเดิม
ผมว่าคือหน้า ครับ
ก็เลย มีความรู้มากขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลงไปทำครับผม
ครับ
ขอดูเชี่ยวชาญนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ดูเชี่ยวชาญอยู่อะ
ชำนาญคะแนนเต็ม
ดูแบบดูแยกเร็วใช่ไหมเอาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละเพราะว่าแฟนๆที่มาร่วมกิจกรรมเป็นคนช่วยเราจริงใช่ใช่
ครับผมใช่ครับ
แล้ววันนี้มีกิจ
เรามองว่าการแยกขยะมันดียังไง
อุ้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือทุกวันเนี่ยเวลาเราใช้ของเสร็จอะมันก็จะเกิดขยะเนาะผมเลยรู้สึกว่าการที่เราแบบแยกขยะให้ถูกที่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยนะ
ผมแล้วก็นอกจากส่งผลต่อโลกเรามันก็ง่ายขึ้นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะด้วยถ้าพูดกันในความเป็นจริงเนาะก็
ครับ
นอกจากช่วยสังคมแล้วก็ช่วยอนาคตเราด้วยแล้วก็ช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
และฝากชวนแฟนชวนแบบคนทั่วไปเลยแยกขยะกันยังไง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับโค้กชวนแยกลุ้น <laughs> โทษครับโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็นอกจากการแยกขยะแล้วยังมีของรางวัลนะครับผมและ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับผม
point ต่างๆนะครับที่ได้จากการแยกขยะกับ Trash Lucky นะครับผมก็ลองไปดูและฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมจะมีตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะครับนี่ก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
นี้ก็ยังห้างแตกเหมือนเดิมนะคะปอนด์ภูวิน
โอ้ยเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่าพวกเราสองคนก็ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์มางานคู่เท่าไหร่พอวันนี้มาก็ตื้นตันใจได้รับพลังงานจากแฟนๆครับ
สาธุครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับก็คิดถึงทุกคนมากๆไม่ได้เจอกันนานมากๆใช่ไหมใช่
ครับใช่ อืม อืมเต็มเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก
ก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันวันนี้ครับ
วันนี้มาแบบเรา มาแบบ all in
มาแบบ all in ใช่
ขออีกรอบไม่ได้ยิน
มาแบบ all in all in เหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ก็เพลงเพิ่งปล่อยไปวันนี้เราก็มา support เพื่อนครับใช่
เต้นไปกี่รอบแล้วคะ
เอาหน่อย นะครับก็
กี่รอบคะไปกี่รอบ challenge บ่อยมากตรงนี้
โอ้คุณเต้นไปเยอะมากเลยนะคุณโผล่ช่องคนอื่นเยอะมากเลยนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ประมาณ 3-4 รอบ อะไรนะครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
support กันกับ support ช่วยกันช่วยกันใช่
เป็นไงบ้างได้ไหม
ครับผมก็ สักที <laughs> ครับไม่แต่ก็ได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วครับผมก็หายไปปีหนึ่ง กับการปล่อยเพลงครับผมก็ฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับเพลงใหม่ครับชื่อ All In นะครับบน YouTube ของ Riser Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
เป็นแนวที่แฟนอยากเห็นเลยเนาะเต้นเต็มที่
ใช่ใช่ก็เป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็
ครับ
ถ้าพูดยอมรับตามตรงก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ไม่ต้องถามคุณกรณ์ไงเขาเต้นเก่งไหมคะเอง
อุ๊ยทำได้ดีครับทำได้ดีเลยใช่จริงๆแล้วก็ผมก็ดีใจกับเขาด้วยที่บอกได้ปล่อยเพลงนี้เหมือนกันใช่ All In ฝากด้วย
มีท่าไหนของเขาที่เราชอบบ้างไหมคะ
ถ้าเพลง All In นะผมชอบไหมอ่ะ เหี้ยเลย ใช่
แล้วก็ทำนะหันข้าง
เหรอครับ
ก็หันไปทางนู้นเลย
อันนี้เป็นแฟนทุกคนดีกว่า
แต่หันข้างมันจะไม่เห็นกล้องนะ
เออ
มันจะไม่เห็นหน้านะ
มาเนี่ยเห็นไม่เห็นเลยเนี่ย
ถ้าเห็นเห็นกันก็ยอมแล้ว
มาแล้วเนี่ยทุกคนสาววายหมดเลย
แต่ว่าปีนึงที่ผ่านมาแต่ว่าพัฒนาการเราดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะไหมก็เอาจริงๆผมไม่กล้าพูดครับ <laughs> ไม่กล้าพูดด้วยตัวเองว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะไหมแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ
step การเต้นก็ว้าวเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามปรับปรุงเรื่อยๆครับผมพยายามฝึกเรื่อยๆครับ
ใช่
ข้างๆนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่กล้าชมตัวเอง
ครับ จริงๆผมอาจจะพูดเลยว่าทำได้ดีมากนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาวันแรกจนวันนี้ผมเห็นเลยว่าภูวินก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องการเต้นผมแบบผมบอกเลยว่าคุณเก่งมากตอนนี้ใช่รอดูในแฟนคอนเลยครับใช่
ไหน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 
ยินดีก่อนเลย
ครับ
ยินดีก่อนเลยค่ะสามรอบ
สามรอบ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ยังไงจะเจออะไรในนั้นบ้าง
<laughs> เจอทุกคนนะครับ
ที่จะได้เห็นอะไรวันนี้
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบพวกเราสองคนในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วกันใช่อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้บัตรโซเอาทั้ง3รอบนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็รอดู performance เลยครับผมก็
ครับใช่
มีคุยกันไว้มีแผนกันไว้หลายๆ
ครับ
performance เลยก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงรอนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวรอคิวพวกเรา
ช่วงรอนิดนึง
เข้าสู่การซ้อมปุ๊บก็จะเริ่มกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ก็ยังเป็น
ก็ ครับ ครับ process ในการแบบ
ภาพในฝันอยู่เป็นภาพในห้องประชุมอยู่ตอนนี้
ครับใช่
ครับผมเหลือลงมือทำฮะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเพลงเสร็จ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ครับมีการคุยเรื่องเพลงหรือว่าเลือก sequence ไว้แล้วครับ
ครับผมก็คุยกันละวางแผนกันละเหลือทำ
ใช่
อย่างธีมเพลงเอ้ยอย่างธีมคอนเสิร์ตแล้วเข้ามีความย้อนยุคใช่ไหม
อุ้ย ครับผมจะมีความแบบผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าใช่เพราะว่าอย่างที่ fan con ของพวกเราก็มันมาในนามRendezvous
ใช่ครับผมซึ่งแปลว่าจุดนัดพบ
ใช่ก็เป็นแปลว่าจุด ครับ
ครับแล้วก็ธีมของเราก็เป็นรถไฟซึ่งถึงแม้ว่าจะเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นแบบรถไฟย้อนยุคนิดนึงแต่ว่า
ครับ
ของเราก็จะเป็นทุกแบบนะครับทุกสถานีก็จะพาไปตามสถานีต่างๆ
สถานี ใช
พาไปตาม
่
journey ของเราครับผม
ครับ
แสดงว่า3 วันคือว้าวหมดเลย
3 วันคือว้าวหมดเลยจะพยายามให้ว้าวครับจะพยายามให้ว้าวก็เผื่อบางคนมาดูซ้ำก็จะได้อรรถรสใหม่ๆด้วยครับผม
จะพยายามไม่ว้าวใช่ อารมณ์ใหม่ๆครับ
มันจะแตกต่างกันมากไหมคะ
จะแตกต่างกันมากไหมในแต่ละวัน ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่ามากหรือไม่มากแต่ว่าบอกได้ว่าแตกต่างแน่นอนทั้ง 3วัน
เอาไว้ก่อนใช่ อ่า แต่ต่างแน่นอน
ไม่แต่พอมันเป็น3 วันมันจะว้าวหรือมันจะว้าวว้าวว้าว
ผมว่าน่าจะพยายามให้ว้าวว้าวว้าวอ่า
เออ
แต่ก็จะพยายามให้เท่ากันทั้ง3วันครับเพื่อไม่ให้
ครับใช่
คนที่ดูวันแรก
อ่า
และคนที่ดูวันสุดท้ายไม่เท่าเทียมกันด้วยเพราะว่า
ครับใช่
ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรต่างโชว์ก็เป็นต่างโชว์ของมันเองครับผม
ครับ
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ทำครั้งไหนแล้วต้องทำครั้งนี้
ผมว่าเป็นการโชว์ skill
อาโจ skill
เพราะว่าเราสองคนยังไม่เคยมีเวทีที่ได้แบบเป็นเวทีของเราสองคนเองจริงๆครับผม
ใช่ครับใช่ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราแหละที่ได้จัด fan con และได้โชว์เต็มรูปแบบด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
ถ้าว่าง่ายๆก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยก็ได้ก็เลย ถึงแม้ว่าอาจจะเคยขึ้นรวมมา บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
ครับ
อารมณ์มันจะต่างกันนะ
มันจะต่างกัน ครับ
ใช่ก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่าจะโฮกัน <laughs> โฮกันได้ไหม
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
มีเสียงถามว่าจะมีสถานีไหนเป็นแบบรถไฟเหาะไหมคะ
โอ้รถไฟเหาะอาจจะยังนะผม
อาจจะยังนะใช่อาจจะยัง
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัว
ครับใช่
รถไฟเหาะไม่มีแต่มีรถไฟเหาะตีลังกาหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหอัน นั้นอาจจะยังเหมือนกัน
อาจจะยัง
ครับผม
หรือแบบคนอยากเห็นภูวินทำอะไรในครั้งนี้
อ่าครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอยากให้แบบว่าภูวินจริงได้โชว์ skill อย่างเต็มที่ก็พอแล้วครับผม ใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการเต้นก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอนครับ
ครับผมทั้งหมดเลยจริงๆ
ทั้งหมดเลยทั้งพวกเราสองคนเลยครับ
แต่เพลงคู่ก็ยังเสิร์ฟเหมือนเดิม
ยังเสิร์ฟเหมือนเดิมก็ ยังก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีมา
ต้องรอดู ใช่
มีอะไรให้โชว์กันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็เพลงที่เคยเพลงที่เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ของเราทั้งสองคนอยู่แล้วก็
ให้ติดตามบ้างครับผม ครับ
มีในคอนเสิร์ตครับผม
มีในคอนเสิร์ตแน่นอนครับ
ก็เดี๋ยวเลือกมาตามโชว์เลย
ได้
เกสละกันค่ะเกส
guest เขาถามถึงเรื่อง
อะไรนะ
guest
อ๋อเกส
guest จริงๆแล้ว
อันแน่
อยู่ใน process อยู่อยู่ใน process
พูดตามตรงนะพี่ คิวไม่มีใครได้เลยอ่ะ
หาคิวยากกว่า
ปัญหา ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องการเก็บความลับว่า guest เป็นใครนะปัญหาคือต้องหา guest ให้ได้ก่อน
ใช่
อันนี้หาไม่ได้แต่ว่าที่เราอยากได้อะใครอะคะ
โอ้ย
ฮะ
บอกไม่ได้สิครับโถนี่จะว้าวได้ยังไงเออถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูกันในแฟนคอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมแต่อันนี้เซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดความลับขั้นสุดยอดครับผม
ถ้าสุดยอดจริง ครับ
ไม่ความเครียดนะมันหาคือเขาไม่ได้อยู่
ครับเครียดครับเครียดมากเลยครับพี่เครียดมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้
เครียดเครียด
guest มันหมดโลกแล้วจริงเหมือนกันแบบ
เป็นหมดโลกแล้วใช่
คือ ใช่พี่คือแบบ ติดต่อใครใครก็ไม่ว่างเขาเข้าใจมันเป็นช่วงสิ้นปีด้วย
ไม่ว่างจริง ใช่
ทั้งไม่ว่าจะในค่ายนอกค่ายหรือทุกคนอะไรก็ตามก็แบบไม่ว่างกันหมดเลยครับผม
ครับ ใช่
ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองหมดเลย
ครับ
ถ้าพอลองที่ถามน่าจะว่า
ชวนคุณสถาพรเลยเหรอครับโอ้อันนี้ก็อาจจะยังนะ
ลอง
อยากเหมือนกันครับอยากชวนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้าเล่นกับระบบครับผม
ได้เลยครับใช่ครับ
ยังอยากอยู่ค่ายนี้อยู่ครับ
ฝากเนี่ยค่ะฝากแฟนๆให้รอติดตามความพิเศษค่ะ
ครับผมก็ขอฝากติดตาม Rendezvous Fan Con ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่ครับผมก็เป็นแฟนคอนของพวกเราครั้งแรกนะพวกเราผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ
ครับผมบนไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมเล่นวันที่
ครับ
31 ตุลาคมนะครับแล้วก็วันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตอัปเดตซีรีส์นิดนึง
ครับ
ครับผม
ชาวเน็ตบอกถามอัปเดตเป็นไงบ้างซีรีส์ของเรา
ได้ครับ ตอนนี้เราถ่ายทำไปได้แล้ว 21 คิว
20 21 ใช่ก็จริงๆแล้วเดี๋ยว
21 คิวใช่ครับ คืนนี้แหละ
คืนนี้ก็ต้อง คืนนี้ต้องนั่งรถตู้กันไปเขาใหญ่เพื่อไปถ่ายกันด้วยครับผมก็เดี๋ยวไปอยู่เขาใหญ่กันยาวๆครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกินครึ่งทางแล้ว
รถตู้กันไปเขาใหญ่ใช่ครับ ไปถ่ายครับผม ใช่ครับผม เกินครึ่งทางแล้วใช่ครับใช่ครับผมได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อะไรอีกคะที่คนถามหาคุณชายคุณเมื่อไหร่จะเข้ามากันครบแล้ว
ใช่นะครับ
คุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง
มาเลยฮาร์ดยังไง
ใช่ก็ ที่ผมบอกไปว่าทุกคนได้เข้ายกเว้นผมเพราะวันนี้โฟนได้เข้าไปแล้วครับผมก็เหลือผมคนเดียวนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าตามคิวคือเร็วๆนี้ ก็หวังว่าจะเป็นเร็วๆนี้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆน้องๆส่งรูปในกองมาส่งภาพฉากเอยส่งภาพ character กันเอยแล้วแบบโอ้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าเล่นมากๆครับ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เปิดกันเนาะ